สวัสดีครับ พบกับครัวอาโมอีกเช่นเคยครับ นี้เรื่องงานค่ำ ทำเมนูง่ายๆกินกันวันนี้ ช่วงนี้งานเยอะเสเหลือเกิน ตบซะลืมว่าตัวเองเจ็บมือ เรื่อง ใส่กระทะเลย เหยาะน้ำลงไป เจียวน้ำมันหมู เจียวไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำมันหมูจะออกมา มันเริ่มออกแล้วนะครับ เราจะใส่กระเทียมลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวให้หอมไปเลย ลงไป เริ่มปรุงเลยนะครับผงปรุงรส นี่ นี่ ผงนัว อ่า น้ำมันหอย ตาลทรายแดง ซอสฝาเขียว พริกแกง เลย ทำให้เข้ากัน น้ำลงไปเลยครับ มะกรูดลงไป ตามด้วยถั่ว ผมจะผัดนานหน่อยครับเพราะผมไม่ชอบกินแบบแข็งๆ ไป จากนั้นใส่พริกลงไปเลยครับ โอ้ เสิร์ฟเลยนะครับ งั้นจะเหี่ยนะครับ ไม่ล่ะ ลูกก็รอ เนื้อก็งาม อืม รับประทาน มาพร้อมแล้ว มากินข้าวแลงนำกันด้วยครับ มันจะฮ้อนไปนิดนึงนะครับ ต้องเป่าก่อนไม่งั้นน้ำตาจะพังเหงา กระตุก รอบนี้บ่ต้องเผา เสียรสชาติ ตากล้องอื่นน้ำลายเนาะ อื้อหือ แซ่บ จะข้ามจะข้าม ของกินเนื้อนะครับ กินน้ำมันไหลเลี่ยน เหมือนเดิม แมงวันก็หลายซะเหลือเกิน จากมันมาแต่ไส วันนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ เหมือนเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับครัวอาโมด้วยนะครับวันนี้อาโมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ